เอ่อก็ยินดีมากนะครับที่ได้ ร่วมงานกับ Zomvivor ที่อยากร่วมก็เพราะว่า เป็นซอมบี้เรื่องแรกของประเทศไทย แล้วก็อยากจะรู้ว่า ซอมบี้ไทยเป็นอย่างไร ช่วยกันติดตามนะครับ
พอพอมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วได้เห็นมวลแล้วมันความรู้ความรู้สึกเป็นไงครับ
ก็อยากให้
เดี๋ยวจะ spoil
เดี๋ยวจะ spoil อ๋ออ่ะ spoil พูดเดียวไม่ได้งั้นไปพี่ป๊อกเลยแล้วกันก็ได้อย่างนั้น
พี่ป๊อก
พี่ป๊อกแหละครับ
ก็ เอ่ออย่างเรื่องนี้นะคะ บางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ อ่า ซอมบี้กันทั่วไปหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วด้วยอ่าเรื่องราวความมีเป็นที่ที่มาของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน มันมันมันเกิดจากเรื่องของการส่งต่อความ คือเขาตั้งตั้งโจทย์มาว่าศรัทธาเนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่า
น่า spoil สุดๆ
spoil สุดๆ ก็คือเท่านั้นแล้วอันนั้นน่ะคือเป็นมันมันเลยเป็นที่มาของ การ อ่าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆ แล้วก็การส่งต่อเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสนุกของซอมบี้แบบไทยๆมันเป็นยังไงคะพี่ป๊อกคะ
ซอมบี้เราหล่อมาก การันตี
หล่อเยอะไหมคะ
โอ้โหเป็นกองทัพเลยค่ะ ละลานตาไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะแต่งให้เขาดูไม่หล่อได้ยังไง เออ
บอกพี่ป๊อกแบบว่ามอเตอร์ไซค์เลยเหรอฮะ
มอเตอร์ไซค์
ขับยังไงฮะ
ขับไม่คล่องเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้คล่องให้ได้อะค่ะอืม
มาพี่เวียร์
ครับ
กับการตัดสินใจมาร่วมโปรเจกต์นี้พี่เวียร์
ก็คล้ายๆอาสุเชาเลยครับก็คือผมว่ายังไม่เคยเห็นที่เขา
พี่เวียร์ดังนิดนึงครับพี่เวียร์
อะไรครับ ผมผมเสียงดัง
โอเคโอเค
ก็คือมันมันมันรู้สึกว่า ตอนแรกเลยอะเราเรายังไม่เคย เห็น คนไทยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เลย เราได้ดูแต่แบบของต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นยังไง แล้วพอเราได้คุยกับทางทางกล้ากับทางเติม ซึ่งเป็นผู้กำกับและผู้เขียนบทและกำกับร่วมเนี่ย มันน่าสนใจครับ ผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องแบบซอมบี้ที่แบบที่ที่ที่แบบวิ่งหนีกันแล้วก็ มันมีหลาย ๆ อย่างในเรื่องที่ที่มันมีความน่าสนใจมาก พูดมากไม่ได้
เส้น
เพราะเออ
เส้นเรื่องมันมีความซับซ้อนอะไรอยู่อะพี่เวียร์
จริง ๆ มันก็ย่อยง่ายนะ แต่แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเล่าพอมันเป็นซีรีส์มีหลายมีหลายตอนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะมีวิธีการที่แบบว่าดึงคนให้แบบคอยติดตามไปเรื่อย ๆ แบบว่าเหมือนกับพอดูจบ อี พี หนึ่งแล้ว เอ๊ะ รวดเลยดีกว่านะฮะก็คือมันมันเหมือนกับว่าก็ก็อดอดอดนอนได้ไม่เป็นไรครับ แค่แค่วันเดียวคืนเดียวก็ดูจนจบเลย แล้วผมคิดว่ามันมันไม่ได้แค่แบบว่าซีรีส์แบบวิ่งหนีเนาะมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อน ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมีสอดแทรกเข้าไปเรื่องของ เอ๊ะอะ นู่นมีให้มีให้ตามมีให้ตามมีให้ตามเยอะก็หลุดก็หลุด
ภาพภาพซอมบี้เวอร์ชันในไทยกับเวอร์ชันต่างประเทศมันแตกต่างกันเลย
เฮ้ย
ในสายตาพี่เวีย
ของเราผมว่านะ ไม่แพ้เลย ผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบสำคัญของของของซีรีส์เลยว่าแบบเราสามารถทำได้แบบเทียบเลยนะนะนะฉายต้องร้อยเก้าสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะ อยากให้คนได้เห็นนะอ่าซอมบี้ของเรา
อ่ะมาเจนน้องๆบ้าง
ค่ะ
อ่ะ พี่ซีนี่ก่อนนะ
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
วิ่งเหนื่อยไหมลูก
ครับ
เออเด็กๆ เรื่องวิ่งให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆละกันครับทุกคนเลยเราวิ่ง เราวิ่งกันหมดเราวิ่งทุกที่ เราวิ่งที่โล่งเราวิ่งในตึก เราวิ่งบันไดเราวิ่งทุกที่เลยที่เราจะวิ่งได้ครับ
พูดเหมือนเหนื่อย
ก็เหนื่อยอยู่
ในเรื่องเรามีมีส่วนช่วยเป็นอยู่ใน part ไหนครับพี่ซีกับน้องนิวเออ
อยู่คณะนิเทศศาสตร์ เราก็ต้องรักคนในคณะเรา ใครมาทำร้ายคนคณะเรา
เออ
ไม่ได้ครับผม เราต้องแบบ protect แต่บางคนก็นิสัยไม่ดี
เออ
แต่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนนิสัยดีมาก
โอเค ในเรื่องใช่ไหมคะ
ในเรื่อง
โอเค
ในชีวิตจริงด้วยฮะ มาคำถามต้องคิด ครับผม เราต้องรอติดตามเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกความสัมพันธ์มันหลายอย่างมากหลายกลุ่มมาก ทุกคนต้องแบบว่าติดตามตัวละครแล้วก็ค่อยๆจำแต่ละตัวละครไปครับผมถ้าทุกคนแบบรู้จักตัวละครละ มันจะยิ่งดูสนุกครับผม เราก็ติดตามดูกันว่าหนึ่งสองอุ้ยเอาละจะพูดละ คือมันต้องดูแบบต่อเนื่องมันจะสนุกมากและมันมาก ใช่
นูนิวนูนิวกับพี่เวียอยู่คณะเดียวกันไหมฮะ
นูนิว
เอ๊ะพี่เวีย
กับกับพี่ซี
พี่เวียผมกับพี่
มหาลัยเดียวกันแต่อยู่คนละคณะ
อ๋อ
คณะวิทยาศาสตร์
แต่ว่าถ้าผมกับถ้าผมกับเฮียอยู่คณะเดียวกันครับ แต่ว่าอยู่คนละรุ่น
เราเรามีหน้าที่อะไรฮะ
ก็เราเราเป็นคณะนิเทศเราเน้นหน้าตาอย่างเดียวครับ สมองก็เป็นให้เป็นของคณะวิทย์ดีกว่า ใช่ส่วนของเราก็
เน้นวิ่ง
เน้น <laughs> เน้นวิ่งแล้วก็อะไรที่เราจะช่วยได้ คือคณะนิเทศเขาก็จะมีบางสิ่งที่เขาทำได้เหมือนกัน อย่างคณะวิทย์อะเขาก็จะอาจจะเรื่องความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย แต่ของเรา อย่างตัวนนท์น่ะเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ซึ่งผมรู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันกับการที่จะ เอาไปวิเคราะห์หรืออะไรซอมบี้หรือเปล่า มันก็มีมันก็มีมีจุดที่ ช่วยได้เหมือนกันใช่ครับ
มาสาวคุณสาวสวยค่ะเจนนิสค่ะ
ค่ะก็เอ่อสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือหลายคน คิดว่าเออซีรีส์ซอมบี้มันอาจจะเป็นโรคร้ายที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใกล้กับเอ่อโลกเรามากๆเลย มันใกล้เคียงมากเลย อย่างซีรีส์ซอมบี้เราเนี่ยถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ จริง ๆ อ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงค่ะ คือมันมีปรสิตชนิดหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเข้าไปควบคุมสมองคนได้ ซึ่งอันเนี้ยมันถูก research มาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับคนเขียนบท ก็อยากให้ติดตามค่ะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นว่าซีรีส์ซอมบี้ของไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะพวกเธอ ใช่ อะไรใหม่ๆอ่ะหลายคนอาจจะไม่ค่อยแบบเชื่อว่าเจนนิสจะเป็นเด็กวิทย์แล้วก็นักวิจัยสาวได้ ถึงเราจะดูไม่น่าเชื่อ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเอ่อคนเขียนบทเนี่ยเขียนบทจากเอ่อตัวละครตัวแสดงจริง ๆ เขาพบเจอเจนิสมาแล้วเขาว่าอันเนี้ยเด็กวิทย์เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่ ที่คนไม่เคยเห็น จริงๆเป็นคนซีเรียสจริงๆเป็นคน introvert แต่พวกแกไม่เคยเชื่อกันนะไอ้เพื่อนรัก
กล้าพูดนะ
introvert เหรอเนี่ย
เชื่อกันหน่อยได้ไหม
ทำให้ทำให้ยืนยันหน่อยเออยืนยันหน่อยจริงไหม
จริง ๆ แบบว่า introvert จ้า สุดๆ คือแบบว่าดูดิ introvert แบบว่าพูดเป็นต่อยหอยอะ คือถ้าจะบอกถึงเจนนิสจริงๆอ่ะคือ character ทุกคนเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขายืนยันผมจริงนะว่าเขาเป็นแบบเขาไม่ยังไม่เห็นแบบตอนเจนนิสเป็นเด็กเนิร์ดอยู่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วเราเนิร์ดจริงไหม
ก็จริง ๆ เวลาเหมือนวิเคราะห์หรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นมีมุมเนิร์ดเหมือนกันนะแต่ว่าข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริงๆอะไรเงี้ย
เชื่อยัง
เชื่อไหมเงียบกันหมดเลยไม่ใช่
ไม่เชื่อกันหรอกคะทำไมเงียบค่ะ
โอเคฝากนิดนึงแล้วกันค่ะมีกลุ่มต่อไปรอคิวแล้ว
ได้เลยค่ะฝากเลยค่ะ ใครเออใครดี
พี่ป๊อก
พี่เวียดีกว่าพี่เวียดีกว่า
พี่เวีย
พี่ป๊อก
ให้ป๊อกเวีย
ใช่ นอกจากไรเดอร์แล้วมีอะไร
นอกจากไรเดอร์แล้วจริง ๆ แล้วก็คือไม่ได้อยากให้ลุ้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนจะได้เจอกันแล้ว ก็อยากฝากซีรีส์ดีๆหนึ่งซีรีส์นะคะ ซึ่งพี่บอกเชื่อว่ามันจะเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจได้ของคนไทยเลยล่ะค่ะว่าซอมบี้เราไม่แพ้ชาติไหนจริงๆ แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เวียนแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
ตกหนาว
ถ่ายรูปเลย
จริงหนาวพี่แกไม่เถียงหนาวจริง
หนูเปลี่ยนเสื้อหนูคลุมเลยล่ะ
ปกติ มันเป็นฮอลแสดงคอนเสิร์ตอะเนาะเสื้อฮอลเป็นฮอล
ไม่ต้องเลยครับ อ๋อผมใส่ใส่ใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็เข็นให้ ครับ
ต่อด้วยมือถือกล้องนี้นะคะ โอเคกล้องนี้ครับ
อาบน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขอตรงกลางข้างล่างนะคะข้างล่างนะข้างล่างนะคะ ตรงนี้ต่อนะคะ หนึ่งสองสามค่ะนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอวิดีโอฝั่งนี้ต่อค่ะหนึ่งสองสามค่ะวิดีโอค่ะ โบกมือให้หน่อยค่ะ
โอเค โอเคนะคะทุกคน
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอย่าทำไม่นานนะ